งฮอดวันที่25เด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะเพราะว่า
ค่ะ
งานกฐิน
ย้านส่งบ่ทันน่ะจ้ะ
ถ่ายคลิปกันปะ
ใช่ค่ะ มีกองกฐิน
แม่หน่อยก็บ่ได้ไปนำน้องคิดฮอดน้องจน
ครับ เมื่อกี้แม่นอัน FC ทางไหนบุญมาร่วมทำบุญมาหน่อยเมื่อกี้
อยู่ฉะเชิงเทราจ้ะ
ฉะเชิงเทราครับ
โอ้มาไกลเนาะ
เพิ่นมาเบิ่งงานอยู่ร่วมถ้ำติ
ฉะเชิงเทราเลย เพิ่นมาแถวนี้
แม่นจ้ะ
บันทึกไปเรื่อยๆเลย
เพิ่นมาอยู่ร่องคำแล้วเพิ่นก็
ถ่ายไปเรื่อยๆเลย
มาฝันเห็นแม่หน่อยว่าแม่หน่อยชวนมาเฮ็ดบุญเพิ่นเลยมา
อืมโอ
โอ้ครับ
้
เต้ยแม่ภาพบ่เป็น
โอ้ ในโลกบอกค่ะ
อันใดก็
ที่หนูจะเขียนมาให้ตรงนี้ด้วย พญานาค
อ่ะ เอาไปให้เพิ่น อันนี้ของน้องจ้ะ
อืม
โอ้ขอบคุณครับ
ของเข็มกลัดโอ้ขอบคุณค่ะคุณแม่
ใส่กระเป๋าไว้
ชอบมันสวมเขาบ่ได้
เลือก ตามกระทรวงราชการ
เตยให้ขี้ลายก็แม่
บ่ต้องพับดอก
เอาไป แล้วให้ปิ้นพับให้บ่
นี่เจ้าของร้านเพิ่นครับ เพิ่น
อันนี้มืออาชีพ ทำทุกมือเลย
มือใดเดี๋ยวนี้งานเพิ่นเข้าได้นั่นเพราะว่ากีฬาอบตเทศบาลกีฬา
กีฬาอบตของผมหน่วยงานราชการ
หน่วยงานไหมครับงานเพิ่น
กีฬาสีกีฬาโรงเรียน
นี่เฮ็ดเสื้อแขนยาวได้บ่
มา
อันไหนครับ
เสื้อแขนยาวไหม
เก็บยาวกับมีเด้
ยาวก็มี
บางผมไล่มาน้ำทางนั่น
เฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ดครับ
เห็ดคือกัน เป็นงาน
เสือคนงานกับเฮ็ด
จอดกินผมบอกไปจน
เป็นผ้าแบบใด
เสือคนงาน
ไอ้เจ้าพอสอเจ้าเศร้าเพิ่นเสียงเจ้ามันบ่ได้
ผม มีหลายผ่าได้แม่
ขอไล่ไปเนี่ย
นอน
อันนี้ก็เฮ็ดค่ะนี่อันนี้เขาเอิ้นผ้า
ตามขึ้นเนาะ ลงตามมืออื่นต้องไปเฮ็ดงาน
ฝนตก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 เข้าข้างในเด้อจ้าเด้อ
ก็ผู้ชายเข้าไป ปกติ บริษัทมันก็บ่ได้หยุดได้นี่เพิ่นหยุดทุกวันอาทิตย์ที่ของนาชาติเนาะ
ฝนก็ตกดีดี
เอาพี่น้องคลิปนี้เบิ่งบรรยากาศเสียก่อนเด้อครับเดี๋ยว ต้องสิได้พบกันมาฮอดจอดถึงนะครับพี่น้องแต่ว่ามาฮอดแล้วถามข่าวแม่หน่อยแน่เพิ่นอยู่ใน FC เพิ่น
เจ้าลองออกแบบมาคร่าวๆเลยส่งมาให้เลยเดี๋ยวสิเฮ็ดมาให้
พี่เตยมันกำลังแพ็คนะครับพี่เตยมันก็แพ็ค
มาให้เทสมาให้ใส่เบิ่ง
ใช่ครับ
เสื้อ
เพราะว่าตัวนี้อยากได้เสื้อแขนยาวมันสิหนาวแล้ว
ครับ
มันสิหนาวแล้ว
แขนยาวแบบแจ็คเก็ตก็เฮ็ดเด้
นะครับ
แม่น แจ็คเก็ต
เขียนคลิปนั่นแหละ
ลองออกแบบให้เพิ่นเลย
เขียนคลิปนั่นแหละอยากได้
เก็บพิมพ์ลายใส่ผ้าไอ้ ใส่ผ้าคอมผ้าหยังเนี่ยกำลังขายดี
แม่น
ผ้าสไตล์ไอ้แกนสปอร์ตนะ
เอา
แม่นแม่นแม่น
ไฟดับจ้ะเนี่ย
แบบนั้นแหละ
มันจะเป็นเสื้อคุ้มกันหนาวกันลมได้
หมดเบิดเลยบ่ดับดับหันพัดลมดับบ่ ในบ้านก็ดับบ่
กันหนาวกันลมได้เป็น
เอาไว้ กำลังสิหาเสื้อแขนยาวมาใหม่
เดี๋ยวผมมักไอ้แบบนี้แหละคือว่าไอ้เบื้องต้นลูกค้าออกแบบ
นะครับบรรยากาศที่บ้านที่หลัง
เป็นแน่แล้ว
นะครับมาร่วมทำบุญ
บัดนี้เขาสิมาเกาให้นะครับ
แม่หน่อยนะครับ
แต่ว่าคันบ่มีคนออกแบบเบื้องต้นเนี่ย
ก็ในคลิปต่อไปคลิปนี้
ถามกันเนี่ยมันยาก
คลิปยาก
ต้องคิดแบบว่าอยากได้แบบไหนก่อน
แม่นครับ
แม่น
แบบยังน้องเตยเนี่ยคือเข้าใจคอนเซปต์แล้วว่า
ให้
เสือมันจะต้องเป็นจังซี่นะครับเอาโลโก้น้องใส่ จังซี่ง่ายเข้าใจกันง่าย
เสือเอาเขาไปไว้ห้องนั้นก่อน
แล้วไปเอาอันนี้ต้องขึ้นมาเปรียบ ขึ้นมา
ลมพัด
ใช่ไหมมันหนาวแบบ
ลมพัดล มแห้งเนี่ย